โอ้ย
ป่ามันอยู่นี่ครับ
กำลังไปครับ ดีครับเดินมาด้วยครับ
ถ้าใคร teleport
โอ้ยกูโหน่งมึงดูมานะโหน่งมึงดูไอ้เหี้ยเบลเหรอโหน่ง
ไอ้กูบอกแล้วเบนกูก็โดนอย่างนี้แหละตอนกูเล่นน่ะ
ไม่
ฮัลโหล
ไม่ก็เหี้ยละ
โอเค แป๊บนึงแล้วจะวางไว้ตรงไหนกูต้องใส่แล้วเหรอพูดดิ
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
เออทำไมกูได้ยินเสียงตัวเองวะเสียงคนอื่นไม่ได้ยินนะ
พูดดิ
ฮัลโหล
ไม่ไอ้ลำโพงมึงเปล่า
กูใส่หูฟัง
<laughs>
<laughs>
เอาแล้ววะ
แล้วคนอื่นไม่ได้ยินสะท้อนใช่ไหม
ไม่คนอื่นไม่ได้ยินเสียงสะท้อนของตัวเองแต่มันได้ยินเสียงสะท้อนของกูใช่ไหม
เฉพาะมือเหรอทีนี้พิเศษเปล่า
เอองงมาก
กูก็ไม่ได้ยินเสียงมึงนะเว้นเสียงสะท้อนมึงนะ
นี่มึงนั่นแหละย้ายไปกับไปที่เดิมไอ้เหี้ย
ลองพูดดิ เออไม่ใช่ดิฮัลโหล
มึงต้องบอกตัวเองปะอยู่ดีมาให้กูพูดนี่คือ
หน้าป้อมไปนะเว้น เก็บตังค์ออกไททานิกสินะ1,200
เคลียร์แมทหรือเปล่า
เออ
กูอยากรู้ถ้ากูออกตีเร็วมันจะเป็นยังไง
ขอโทษครับ เปิดปุ๊บปามันมาเปิดปุ๊บ อืมไม่โดน
จะออกตีเร็วรอบนี้
ฝีมือตกหน้าเราโอ้ย
ป่ามันอยู่นี่ครับ
กำลังไปครับ ดีครับเดินมาด้วยครับ
ถ้าใคร teleport
โอ้ ยกูโหน่งมึงดูมานะโหน่งมึงดูไอ้เหี้ยเบลเหรอโหน่ง
เห็นไหมกูบอกแล้วเบนกูก็โดนอย่างนี้แหละตอนกูเล่นน่ะ
กูแตกได้ตัวกูแตกได้ตัวกูแตกได้ เธอก็รู้ว่าน้องเบลรักฉัน
คือกูไม่แฟดไม่ทำเหี้ยอะไรคือแบบมันไม่รอดแล้วอ่ะ
เอ้ยน้องเบนอย่าตัดพ้ออย่างนั้นสิ
เล่นมึงเอา support มึงเข้าป่าด้วยนะ
ชอบไปหาป่ามากอะทุกตาเลย
น้องเบน
ไม่เราต้องไปช่วย
เอาดีไหมวะ
ไอ้เหี้ยเร็วๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่อีกคนนึง
เห็นไหมเห็นไหมเว้นแม่งไม่ทักเว้น มัวแต่อ่านไงเว้น
กูก็ถามอยู่ว่าเอาดีไหมเออไม่ตอบ
คือมึงเห็นเชือกที่ติดผนังกูยังมึงคิดว่ากูทำอะไรมึงคิดว่ากูเล่นๆเหรอไอ้เหี้ย
ตอบกูส
นั่งอ่านอยู่ต้องไม่ใช่อะไร
ิเออให้พูด
อ๋อพี่เบสเมื่อกี้ก็พูดตั้งแต่เขาก็ไปหามึงอะทำไงอะ แบบไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะ เดินไปอย่างนั้นอะเออเดินไปอย่างนั้นอะ
โอ้ยอย่าบอกว่า
เซต teleport แล้ว
อย่าบอกว่าเป็นช็อกอยู่
ต้องพูดไอ้เหี้ยกูจะแจกไอ้เหี้ย
สเต็ปมันต้องเป็นซับป่า
เนี่ยน้องเบลมันเป็นเหมือนกูไงมันต้องเล่นตัวค่ะ
บอกเองเหรอโอ้
น้องเบลไปนะ
ไม่ต้องเข้ามานะไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องเข้ามานะ
ไปนะ
เข้าอ่ะ
น้องๆเอาดี ไหวไหมล่ะ อุ้ย
เป็นสายดองคิวอะโทษที
อุ้ยเข้ามังกรไป กลับนะ ล่างระวังโดนนะเพิ่งเอา
เฮ้ย
โอ้ยทำไมมันพุ่งไปดาววะ
โดดไม่ถึงอ่ะไกลเกิน
เคลียร์บอร์ดดีกว่า
กูโดดไกลสุดถึงแค่ตรงเนี้ย
โอ๊ยมาแต่ยีไหม
ใช่พี่เบส ใช่แล้วพี่เบส
เล่นไม่กดฮิว
ชาร์จอะไร
แต่เล่นไม่กดฮิวให้ออก
ต้องพูดไอ้เหี้ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมเล่นไม่กดฮิวเฮีย
โดดดักนะ ยืนรอนะยืนรอนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออกูไม่เดียว
เบนทำถูกแล้วเบน เราต้องเก็บไว้ฮิวตัวเองสิ
ใช่
<laughs> เก็บไว้อยู่เลย
เล่น AD อะไอเบลเค้นให้กูกดฮิวเล่นโคตรบ่อยเลยไอ้เหี้ย เลือดกูไม่ลงเลยเบลจะตายเลยแบบ
โอ้ยทำไมต้องมากูอ่ะ กูก็กดฮิวให้ทุกคนนะ เราไม่เลือกหน้าเลยนะ
ไม่รู้ว่าถ้าสาเหตุมันเหี้ยเกินกูก็ไม่กด
โอ้
น้องเวลมึงรู้เปล่ากูเกือบโดดทับไม่โดนหีไอ้แสนมึงเข้ามาติดตัวกูเลย
<laughs> ไม่กดเพราะงี้อะไรเหี้ยเบสใช่มันเอามาชิงมึงไม่รู้เหรอ
น้องเวลมันเห็นใช่ไหม
ก็ผมแฟด
ไอ้เหี้ย
เพื่อจะไม่ให้มันชิงไงไม่ให้มันชิงมากดไง
กูเกือบทับไม่ได้อะ เบตีมึงเท่าไหร่อ่ะ
เปลี่ยนตีมันดูได้เหรอวะ
0.4 เองไอ้เหี้ยของมึงอ่ะ
อ๋อมันน้อยเหี้ย
ของกู ของกู 0.6 เองน้องเบนของกูเยอะกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย
ก็ 69แหละ
ของมึงแค่ 0.4 เองมันเลยดูเหมือนน้อยแหละที่จริงมันเพิ่มแหละแต่มันน้อย ของมึงอ่ะ
อืมเบ็ด
พื้นฐานมันน้อยเกินไป
ใช่
โอ้ยมันจะอยู่แล้ว
มังกรมังกรแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไป โอ้ไม่ใช่ว่ะน่าจะเป็นพวกมึงมากกว่า
ไม่มีบอร์ดจ้า
ไม่ได้เอาบอร์ดมาด้วยตังกูดองด้วยนะไม่ได้กลับ
เฮ้ย เออ
บนหาย
แก้มือแก้มือ
มาลเอ้ยไม่ใช่หรอมังกรมังกร เดานะว้าย
พี่เบสอะ
เอ้าเขาไม่เอากู เอาถอยไปละ บอร์ดได้ไหมพี่ไม่มีบอร์ด <laughs> บอร์ดนี่เลย สัตว์รู้มากไอเวน ตาดโดนกูด้วย
A few moments later. Run.
ระวังยี่ระวังยี่ เอ้ย มันเป็นชาร์จยิงเท่ๆดิชาร์จยิงเท่ๆ ไม่ตายนะเอาจริงๆอ่ะ
ปิ้ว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 เอาตีตีตีไอ้เหี้ยตี
<laughs> เอามังกรมังกรลงไปเลย
โอ้ยออกไททานิกมันก็โอเคอยู่นะ
เหี้ยต่อยไม่โดนอีกเวน มังกรบิน
ไม่ตายเฉยเดี๋ยวก่อนตีธรรมดากูไม่เฮี้ยแล้วเลยบอกขนาดเลย
ไม่ได้เพิ่งมีกี่ขั้นแล้วอ่ะเพิ่งมีขั้นมีเพิ่งมีสองขั้นเองเนี่ย
สาม
วอร์ดเลยพี่เวท
ไปเลย ไปไปเอา
เนี่ย
กินหมด
ไอ้เหี้ยไลท์แม่งมันหิวไอ้สัสแล้วกูก็ไม่น่าไปช่วยแม่งเลย
เฮ้ยถอยไอ้เหี้ย
เยตีแล้วเยตีแล้วระวังนะ
ก็ไปละ
ตังกูดองอ่ะมึงดูดิ ถามไม่เจ็บ ไม่ยอมไม่ออกของอีโง่ มีแต่ AD ใช่ไหม
ไปด้วยแบท
โอเค
เออ
โอเคอย่างชอบมันเลย AD โอ้โอ้มีคนเพิ่งมาตีอะไรตรงไม่รู้ตรงเนี้ย
ยูมิ
มันอยู่นี้
วิ่งไปเหยียบเห็ดกูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่างมา
โอ้ยใส่แก้ว ไอ้สัตว์ไม่เดินต่อด้วยนิสัย
รอมันกลับก่อน
ตรงเนี้ยมีวอร์ดไหมกูอยากไปได้แอบในนั้นอะ แล้วแม่นวินบล็อกตลอดเลยเหรอ
ไม่น่ามี
อ๋อถ้ากูอยู่ข้างนี่ไง
ถ้ามันอยู่ใกล้กำแพงพี่เวท
ถ้าอยู่ข้างกำแพงมันได้ตลอด
โกงไอเวน
<laughs>
เอ่อ
อ้าวแมว
ตัวอะไรอ่ะ
เอาไม่
โอ้สถาน
สโล
ยกกูด้วย
โอ้ยล่าง
อุ้ย
โอเคเกิด ถึง โอ้แฟดไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ทักเลยนะ
ดีไหมนะ
คือ
เออ เกิดออกมา
ถามว่ามันดีก็
ดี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 น้องเว้น
มึงไม่เห็นพี่เบสตอน
แต่ว่ามันก็โอเคนะ
สู้พี่เบสไม่ได้เล่นนะซัดแบบเกิดปุ๊บ teleport ลงต่อเลยเฮีย
กูก็เห็นนะ
เร็วไหมเร็วไหมเร็วไหมรู้เกิดปุ๊บ
เออ กำลังไปพี่เบส
พี่เวทโดนไปเลยพี่เวท
โอ้
เออ
ทำไมมึงไม่โดดพี่เบส
มันรู้ตัวเร็วเกินไปหรือเปล่าบางที กูยังชาร์จไม่สุดเลยเว้ยตอนมันเกาะตะขอไปอ่ะ แขนกูยังไม่ตึงเลยอะ
กูว่ารู้ละไม่ใช่หนง
อืม
มันไม่ใช่หนง
ไม่ใช่หนงอะไร
ทำไม
ที่เสียงมันสะท้อนอ่ะกูรู้ละว่าใคร
อ้าวไม่ใช่กูเหรอ
เออ
ไม่เหรอ
ที่กูอะ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่พี่เบสด้วย
เอาไม่ใช่กูเหรอ
กูเหรอกูเหรอ
<laughs>
ใช่กูเหรอ
เพราะมึงไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่มึงถามว่าเพลงมึงดังไหมใช่เพลงมึงดังมาก <laughs>
เฮ้ยเยอะไปไหมอะไรตีตัวเดียวเดี๋ยวโดนซ้อน
โอ้โหมึงไม่ได้ยินกูก็เลยแบบนี่
แค่ตอแหลไปกันแหละ
เรื่องกูคนลุม
ตอนนี้ ตอนนี้มันเริ่มเห็นผลแล้วล่ะ
ช้าช้าช้า อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
โดนได้
เอ้ยบางทีมันหนีไกลเกินไปนะไอสัตว์ระยะไกลกว่าอีเรียวอีกนะเนี่ย
ถ้ามันอยู่ห่างกำแพงก็แบบโค้งไกลไง
ไอ้เวอร์ไอ้เวน
ถ้ากูอยู่แค่นี้ใช่ไหมมันก็จะเงี้ยวแค่เนี้ย
เหมือนไม่ได้หนี
เออ
แต่เนี่ยมันดึงสุดแขนตลอดเลยนะ อย่างนานเลยเวน
โอ้เชี่ย
ดี
กำลังไปแน่
อันไม่ต้องออกหรอกมั้งไม่มีตัวเวทเลย
วงแม่งเยอะไปหน่อย
มึงไม่เคลียร์ไม่กันบ้างวะ
ฮะเพื่อนส่องมา
ไม่มีใครเคลียร์เลย
ส่องมากันโอเคไม่มีคน
ไม่มีรถแล้ว
อยู่ลงมา ไม่ รออยู่รออยู่ อะไรมัน
ลงล่างไปสอง
เบิ้ลช็อตเหรอหรือว่าเป็นที่แอนิเมชันเฉย
มันเบิ้ลช็อตไงมันยิงหนึ่งครั้งออกสองลูก
ๆอ๋อ
ถ้า stack ครบสามมันก็จะมันทำ damage อะไรวะ damage
ลองออกคุณซูไหม
damage ในปกติ
เออ
กายภาพ
โดนแล้วโดนแล้วตรงกลางแล้ว
ลองออกคุณซูไหมต้องเป็นมันได้ on hit เหมือนกันนะ
ลองกัน
โอ้โอ
ไม่นะกูต้องไปปลดปล่อย ไลท์เกิดใหม่ซะ
ใครค่ะ
อาสคานไง
อักชา
ไม่พูดชื่อมันกันมันแม่งวะ
สวยมากน้องเบล เอาอักชาก่อน
อาจารย์
เออ
แล้วกูโดนยก
ถึง ป่วยอะไรไปไหน
ฝั่งนั้นก็คิดเหมือนกันเหรอเนี่ย
อือเบาๆไม่โน เอ้าไม่ตายแล้วเนี่ย
ต้อง เก็บอาชาก่อนนี่จริงๆเดี๋ยวแม่งไฟเปลี่ยนนะสัส
ก็ไม่เอาดีกว่าไอ้คุณซูอะ <laughs> ไม่เห็นได้มีโอกาสได้ตีอะไรตาย ก็คือแบบโค้งโค้งอยู่แล้วก็ไลท์เออไม่ใช่ป่ะเซตก็ดึงอ่ะไอ้เหี้ยตกเลย
เอ๋
เฮียตกใจไปเลย ไปพวกเรารอ support นายอยู่
แน่
จริง
อ้าวเมื่อกี้คุณว่ามีวอร์ดไม่มีเหรอ ถ้ากูโดดไปตอนนี้จะตามทันไหม
ทันเวท
กลับมา
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่ไหนหมด
ไปทำไม เร็วไป
อ้าวมันมาตรงนี้หมดแล้ว
กำลังโดดไปกำลังโดดไป อะไรเซตอะไร ไอ้เหี้ยแบบเดินหลงไอ้เหี้ย
กูด้วยนะ
มังกรมังกร
เข้าใจ
ครับผม
ทีสักนิดเอาแอซิด
เขาล้มเลิกการมังกรเลยเซตไปหมด
ทำไมยูมิเกาะไอ้เหี้ยนั้น <laughs> ตลอดเลย
มาเกิดไง ใช่ป่ะ
ดึงหลอกดึงหลอกดึงหลอกเผื่อมันหวาวไอ้เหี้ย ถอยเถอะถอยเถอะถอยเยอะละ
แอลบูกันเถอะ อุ้ย
เฮ้ยละ ไรไม่น่าต่อยให้มันดูเลย
จริง จริง
สวัสดีครับ สี่คนอยู่ที่กู สโล
ไม่มีอันนี้
ยืด
ไม่มี
เอาต่อยคนเอาต่อยคนไอสัตว์เอ้ยเชือกขาด
อุ้ย
ขอต่อยคนไม่ได้หาคนต่อยไม่ได้ เอาไงจะถอยไหม
ถ้าใจก็โดดเข้าไปแค่นั้นแหละ
โอเคกูไม่ใจ
<laughs>
ทำไมตัววินวอล์กต้องมาอยู่ด้วยกัน ถ้ามันกระโดดใส่ก็จะโดนคู่มันจะมาอยู่ด้วยกันทำไม
มันไม่โดดหรอกมันจะรู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยมันจะมีคนไปอยู่หน้าเรามันเลยโดนหอบมันโดนหน้าไอ้เหี้ย
มันพาโดดมา
โอเมนแล้วอ่ะไปออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมา
มาดักกับกูเนี่ยนะเป็น
อืม
โอ้ดันกลางว่ะ
อุ๊ย อุ๊ยสแกนเมื่อกี้มันมีสแกนไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวัสดีครับตี
รอมาให้เป็นรอมา
ได้ได้รอ
น่าเกลียดอะหลอกแบบนี้คือแบบไอ้เหี้ยไม่รู้เลย
<laughs> ขอออกโอเมนก่อนกันขี้ครับ
<laughs> มันปิงกันตอนนี้
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นหยีหายตัว
เป็นหยีหายตัวที่ไม่ค่อยหายตัว
ไม่ได้ใช้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงเท่ๆยิงเท่
ไหลโดนไหลโดนเพื่อนไหลโดน ไม่ไปจริงเหรอ
ๆ
<laughs> คนที่อยู่ใกล้กับกูไม่ไปจริง
ไปไม่ทันไปไม่ทัน อ้าว น้องเบนไม่ได้คืนชีพให้ไลท์เลย
นั่นสิ ไม่รู้ว่า ไปทันยังไงแบบไม่อยากหลุดเป็นวอล์กนะ
ไม่อยากหลุดไปวอล์กไอ้เหี้ยห่วงเกินไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
มังกรไง1 นาที
<laughs>
มึงจะเป็น assassin เหรอไอ้สัส
มันคือเอ็กซ์ซีเดีย
โคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลยเว้ยไม่อยากหลุดวินวอล์กเลยอ่ะ
คือ Assassin's Creed อ่ะ หมอเล่นป่าอย่างเงี้ย
พอเวลาจะไปไกลก็ไต่กำแพง
เหมาะกับการเอา
ไต่ข้างก็ตีข้างไปอ่ะ
เอง
A few moments later.
เฮ้ย กล้าลงมาปะล่ะ
น่าจะกล้าอยู่นะ
ใส่ลงมาใส่ลงมาใส่ลงมา
มีคนวินวอล์กกันแถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
กูนึกว่ามันจะเข้าไป ไม่ control อ่ะ อ๋อ
โดดไปโดดไป
ปวด อืม
โดดไป
มันดูเลือด
ใครมันเข้าไปวะ
สวัสดีครับ
เออตาย
<laughs>
น้องเบลทำอะไร
กูโคตรชอบไอ้โหน่งเลยอะรักโหน่งมากเลย
ต้องมีคนเซ็นชีให้ผมแล้วล่ะ ต้องมีคนเซ็นชื่อให้แล้วล่ะ
ใครอะตัวอะไรอะ
มีคนเซ็นชื่อให้มาแล้ว
อีมันวิ่งมาใส่กูทำไง
เรียวอ่ะ
ไม่เรียวเหรอต้องให้พี่เบสโดดไป
ใช่โดนไปละ
เออเกิดตามไม่ได้ดีละ
โอ้ย
เออ
เบสกันไว้เอ้ยเอลเดอร์อะเอลเดอร์
เออ
มินเนี่ยนน่าจะดันไม่ออกที่ข้างบน
เมื่อกี้โดนอีเลียวเจ็บมากโดนอีเลียว2299ไอ้เหี้ยโดนเซ็กแค่1,000เดียวเอง โอ้โห สวยละไอ้เหี้ย
ทำไป
ไม่ทันละ แตกเอลเดอร์ถอยถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่า สวยละไลท์บึ้มแน่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จัดไปตัวหนึ่ง
ระวังบารอนด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้หยีไม่จะมาเอาเนี่ย
เอ้ามันมีแสงอยู่อย่างนี้เหรอ
ไหนแสงไหน
ตอนมันมีวอล์กอะ
นี่รอบวงมึงเนี่ย
กูไม่เห็น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่มันความหิวกูความหิวมันเป็นทรราชมันเป็นทรราชขึ้นไป <laughs> กูจะ
กูว่าแสงเหี้ยเหรอ
อ๋อเฮ้ยกูเห็นทรราชด้วย <laughs> กูว่ามันเป็นป่า
ที่มึงจะได้กลับไปล่ามันไง แก้แค้นไง
มัน เป็นป่าป่า
โอ้คาตังอีกตั้ง600แย่อะไรเหี้ยอาชาก็เกิดไอ้เหี้ยอีเลียวก็เกิดอ่ะ
ดักแม่ง
ยูมี่มันเริ่มให้ขอให้อะไรเยอะๆแล้ว
ตีให้หน่อย
ตรงเนี้ยน้องเบนซ์มึง โอ้เยอะว่ะ
กูไม่ควรอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นไปเออน่ะกูจะอยู่ตรงนี้เอง
รอมันชิงกูก่อนรอมันชิงกูก่อนนี่นั่นแหละ
ไม่ดันว่ะเซฟจังวะ
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
ไม่เห็น
พี่โดดถึงแค่ตรงนี้โอ้ย
มันเห็นได้ไงอ่ะ
มัน
มองอยู่
เห็นแจ้งเตือนเหมือนทวิตอะที่กูบอกอะน้องเบนซ์
เอ๊ะ
สวยละ อะไรเซฟ กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิดไม่นะ
เฮ้ยเกือบ
โอ๊ยเออ
เดี๋ยวไม่เกิด เฮ้ยยูมิ
ต้องเกิดให้กูแล้วล่ะ
เฮ้ยมันออกมาบังมันอ้าว
เอาไม่เว้นตายเหรอ
เดี๋ยวจำได้
ใช่มันตาย
ด็อกแดก
โดนอันติอิเลียวเข้าปอดอุ้ย
ด็อกแดกด็อกแดก
นี่เจ็บสัตว์
จะตายเอานั่นน่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีเกิดพี่มีเกิด
อืม
เออ จบได้ไหม ได้ได้ได้จบได้แหละ
ได้พี่จีมาก็โดนไป
แทงป้อมให้แทงป้อมไม่ได้ อะไรหรือ หนึ่งตัวไปไหน แล้วแต่